สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้งไกลทั้งไกลเนาะจ้ะเนาะเป็นจังใดกันเนาะจ้าอยู่ดีสำบายกันบ่ นิกก็สำบายดีเด้อจ้า ก่อนอื่นก็สิขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่น้องสุผู้สุคนลุงป้าน้าอาเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆทุกคนนั่นแหละจ้า ที่ได้ให้กำลังใจนิกมาด้วยดีตลอดมาแล้วก็ขับกราบขอบพระคุณ ทุกคนนะจ้าที่เขามาติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นิกในเด้อ <coughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องมันเป็นจังใดกล้องเฮานี่มันอันเออจังซี่ไคแน่เนาะเห็นกันจักหน่อย นิกก็สิมาเว้านัวหัวม่วน อัปเดตเรื่องราวชีวิตของนิกคือเก่าแหละเนาะจ้ะเนาะให้พี่ให้น้องฟัง <coughs> จากคลิปที่แล้วที่นิกลงไปเกี่ยวกับค่าทนอกทนายอีหยังนั่นล่ะจ้ากะ บัดที่นี่นิกก็เลยอยากเอาประสบการณ์มาเว้าให้พี่น้องฟังอีกว่า อันโดนปานใดเนาะจ้ะเนาะอันเงินประกันนั้นเฮาจั่งได้ <coughs> จากที่สามีเฮาเสียนั่นน่ะพี่น้อง ก็จะได้เอามาเป็นข้อคิดหรือว่าอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตเนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นเนาะนิกก็สิขอออกตัวไว้ก่อนเด้อจ้าเอาแค่ประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวนิกเองนะคะมาพูดนิกไม่ขอไปเปรียบเปย หรือว่าก้าวล่วงกับเคสของใครใดๆทั้งสิ้นเด้อจ้าเด้อ ก็ เพราะ นิกว่านะเราต้องมาทำความเข้าใจ กับเงินประกันนะด้วยนะพี่น้องว่า ประกันที่สามีเราทำไว้หรือว่าตัวเราทำไว้เนี่ย บางคนก็อาจจะมีหลายอย่างนะจ๊ะเนาะประกันจากที่ทำงานประกันจาก อหย่างละเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็ว่าไปเนาะแต่ของสามีนิกเนี่ยมีประกันอย่างเดียวนั่นแหละจ้า ทีนี้นานไหมเฮาจังได้ จริงๆแล้วเนี่ยจากวันที่สามีเราเสียชีวิตนะจ๊ะเนาะพอเรา แจ้งทนายปุ๊บทนายก็จะเอาพินัยกรรมมาเปิดให้เราดูว่าใครจะมีสิทธิ์ ดำเนิน การหรือว่าจัดการมรดกแล้วใครจะมีสิทธิ์เป็นคนได้รับมรดกไอ้นู่นไอ้นี่ที่ผัวเฮาสั่งเสียไว้นั่นแหละพี่น้อง <coughs> แล้วหลังจากนั้น เราก็ติดต่อแจ้ง ตายเอาใบ เอาใบตายมาเนาะจ้ะเนาะเราก็มอบต่อให้ทนายแล้วหลังจากนั้นทนายก็จะไปติดต่อประกงประกันหรือว่าอะไรทุกอย่าง ที่ ต้องที่เราต้องมีทนาย จัดการให้ที่เราไม่ไม่สามารถที่จะจัดการได้ด้วยตัวเอง ต้องมีทนายเนาะจ้ะมันก็จะมีแยกแยะกันออกไปว่าอันใดเฮาเฮ็ดได้อันใดเฮาเฮ็ดบ่ได้ทนายเขาก็สิเอามาถามมาเว้ากับเฮาก่อน ก่อนเขาสิเอาแบบฟอร์มหรือว่าใบยินยอมมอบอำนาจให้เขาเดินเรื่องดำเนินการในทุกๆกรณีให้เราเนาะจ้า <coughs> พอหลังจากนั้นพอขั้นตอนตรงนี้เสร็จปุ๊บทนายก็สิเดินหน้าแล้วล่ะจ้ะติดต่อธนะปิดปิดธนาคารให้สามีเราติดต่อประกัน ติดต่อหลายอย่างจ้ะพี่น้อง แต่วันนี้เฮามาเอาแค่เงินประกันเนาะพอทนายติดต่อประกันให้เฮาเรียบร้อย นานไหม เราถึงประกันถึงจ่ายเงิน เคสของแฟนนิกเนี่ยสามเดือนครึ่งจ้ะพี่น้องประมาณนี้แหละเขาก็สั่งจ่าย แต่คำว่าสั่งจ่ายนี่มันไม่ได้มาที่บัญชีนิกเลยเด้อพี่น้อง เขาก็จะสั่งจ่ายไปที่ทนาย ไปอยู่ตรงนั้น <coughs> แล้วหลังจากนั้น นี่แหละที่สำคัญ เราไม่ได้เงินเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เราจะมาได้เงินตอนไหนวะติ ตอนที่ทนายปิดบัญชีปิดเคสของเราทุกกรณีก็คือจบบ่มีเรื่องบ่มีเล่าวบ่มีอีหยังที่เขาต้องไปติดต่อที่เขาต้องเฮ็ดให้เฮาแล้ว นี่คือการปิด เงินตัวเนี้ยมันถึงจะมาหาเรา แต่ก่อนที่เราจะได้รับเงินตัวนี้ <coughs> ทนายก็จะเอาไปดูว่าสามีเราเนี่ยมีหนี้สินอะไรมั่ง แต่นิกนี่ โอ้ยพี่น้อง ยกสุดหัวเลย ดีว่า จากที่นิกเว้าไปหลายๆคลิปนะจ๊ะแฟนนิกไม่ได้มีหนี้สินไว้ให้นิก ต้องตามใช้หนี้ แต่เรามีแค่หนี้บ้านหนี้บ้านนี่ก็คือหมายความว่า เราบ้านเรายังผ่อน แต่ก็โชคดีอีกรอบว่ายังเหลือจำนวนไม่เยอะก็คือน้อยนิดมากที่เราจะต้องเอาเงินตัวนี้มาจ่าย ก็เป็นความโชคดีของนิกไป นิกก็เลยจะเอามาอธิบายให้ฟังว่าพอพอมาถึงตอนนี้ก็มาถึงบางอ้อ โอ้ย ดูยอดเงินประกันเวลาตายเนี่ย มันสูงมันหลายได้พี่น้องแต่คิดเป็นเงินบาทเฮาเนาะแต่ เราต้องมาทำความเข้าใจว่าประกันของสามีคุณหรือว่าของตัวเราเนี่ย เราทำไว้เพื่ออะไร หรือว่ามีกี่อย่างกันผู้ใดมีหลายอย่างก็โชคดีไป กันผู้ใดมีอย่างเดียว เงินประกันตัวเนี้ยต้องมาโปะบ้านต้องมาใช้หนี้อันนั้นอันนี้เด้อพี่น้อง มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องได้มาเต็มเต็มตามที่จำนวนที่เราเห็นว่าตอนที่เราไปทำไว้ได้พี่น้อง แต่ดีก็โชคดี แฟนไม่มีหนี้ไม่มีอะไรไว้ให้ใช้ ใช้หนี้ให้เราก็มาจ่ายแค่บ้านแต่จ่ายบ้านแล้วเฮาก็ได้บ้านเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้บ้านอยู่ เงินมันก็อยู่นำบ้านนี่แหละ แล้วนิกก็ยังเหลือเงินที่จะเข้าบัญชีมาก็บ่สามารถจะสิบอกยอดได้เนาะจ้ะแต่ก็บอกได้แค่ว่านิกก็คงถ้าอยู่อย่างไม่ลืมตัว ก็คงอยู่ได้ไปตลอดชีวิตนั่นแหละพี่น้องอยู่กินอย่างบ้านเฮาก็ว่าเคยกินป่นกินแจ่วมากอะอย่าสไปกินสเต็กทุกคาบทุกคาบมันกะก็สิอยู่ได้จังซี่แม่จ้ะ <coughs> นั่นแหละจ้ะบัดที่เนาะบัดที่นี่ ก่อนที่เราจะได้เงินตัวนี้มาขั้นแรกทนายก็สิส่งแบบแบบฟอร์มมาให้เบิ่งซะก่อนว่า เออ อันนี้ขั้นตอนของการติดต่ออันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นคือจังมีการให้ฟังเลยจะมาอันว่าเฮามีอีหยังขัดข้องบ่เฮาตกลงกับเขาบ่เฮามีปัญหาอีหยังบ่คันเฮาบ่มีเฮาก็เซ็นกลับไปส่งทนายแล้วหลังจากนั้น ทนายก็จะโทรมาหาเราว่า คุณสิเอาเป็นเงินเป็นเช็คเงินสด หรือสิเอาเข้าบัญชี ถ้าเราจะเอาเข้าบัญชีเขาก็สิถามว่าบัญชีใดเขาก็ต้องยืนยันบัญชีให้ถูกต้องกับเขา แล้วหลังจากนั้นประมาณสามวัน เงินไม่ว่าจะเหลือมากเหลือน้อยจากกรณีสามีอะไรทุกอย่างที่เป็นค่าใช้จ่ายทางที่ทนายต้องหักต้องเอาไปจ่ายอันนั้นอันนี้ให้เขาก็จะมาเข้าบัญชีเราภายในสามวัน แล้วหลังจากนั้นพอเงินเข้าบัญชีเสร็จ ทนายก็จะส่งกับข่ายว่าปิดแล้วนะ ฉันจะไม่ไม่มีอะไรที่ฉันต้องทำให้คุณแล้ว ก็สิส่งเป็นเป็นคล้ายๆสมุดเป็นเล่มเลยล่ะพี่น้องว่าเขาเฮ็ดอีหยังให้เฮาแน่อันนั้นอันนี้เนาะแล้ว <coughs> เงินที่ทนายหักไปมีค่าใช้จ่ายอะไรมั่งนี่ก็ได้เว้าให้ฟังจากคลิปที่แล้วนะจ๊ะก็บ่มีค่าอีหยังหลายดอกพี่น้องทบทวนอีกก็ได้ ก็มีค่าโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินหรือว่าบ้านเป็นชื่อเรา มีค่าภาษี ที่ทนายทำให้เพราะว่านิกนี่บ่ได้จ่ายค่าทนายเพราะว่าเป็นบริษัทของของน้องสาวแฟนเขาช่วยนั่นล่ะจ้าก็บ่ได้จ่ายกะโชคดีบุญของนิกอีกก็จะมีค่าภาษีอะไรต่างๆที่เขาได้ติดต่อให้ค่าธนาคารโอนผ่านธนาคารก็บ่ได้หลวงหลายปานใดเนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าใครที่ว่ามีความคิดเห็นหรือว่าความสงสัยอิหยังก็เอามาแชร์เอามาถามนิกได้เด้อจ้าเด้อเพราะว่านิกก็จะตอบก็จะคุยเท่าที่นิกได้เรียนรู้ด้วยตัวเองได้เกิดขึ้นกับนิกนี่แหละจ้ะเนาะมันนานได้พี่น้องถ้าเฮาสิคิดว่าโอ้ยผัวตายปุ๊บเฮาสิได้เงินมาใส่มาจ่ายอันนั้นอันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้องคันคือจังนิกนี่วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะเป็นปีได้พี่น้องยี่สิบสี่นี่ครบหนึ่งปีที่สามีได้จากนิกไปนะจ๊ะนิกก็เลยอยากเอามาเว้าเอามาเป็นความรู้หรือว่าอุทาหรณ์คติเตือนใจว่าถ้าถ้าใครมีอันนี้ก็ขอออกตัวไว้ก่อนถ้าใครมีงานทำประจำเงินเดือนสบายๆหรือว่ามีเงินฝากเก็บไว้หลายๆก็บ่เป็นหยังก็บ่ต้องเตรียมตัวแต่อาจบางเคสมันก็อาจจะไม่ได้นานเหมือนนิกก็ได้เนาะจ๊ะเนาะแต่ถ้าใครได้รับฟังแล้วนิกอยากให้ให้มีข้อคิดสติเตือนใจว่าในช่วงที่เรารอนี่พี่น้องเมื่อก่อนอย่างกรณีที่ใครที่แบบว่าแฟนจ่ายอะไรทุกอย่างในบ้านจังซี้พอแฟนคุณจากคุณไปปุ๊บทุกอย่างคุณต้องเปลี่ยนมาเป็นชื่อคุณแล้วคุณต้องจ่ายแต่อย่างนิกนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่านิกเป็นคนหาเงินมาจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านตั้งสิบสาม สิบสี่ปีนิกก็เลยรู้ว่าไม่มีอะไรที่เราต้องมาเปลี่ยนแปลงต้องมาระวังเพราะว่าเฮารู้อยู่แล้วว่าเฮาต้องจ่ายต้องกินต้องอยู่จั่งใดแต่ในกรณีที่ใครที่สามีจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้ตลอดพอมาถึงวันนี้จริงๆคุณจะได้รู้ว่าคุณต้องมีอะไรจ่ายเดือนหนึ่งนี่ประมาณเท่าใดจั่งใดเงินเดือนเท่าใดจั่งสิกุ้มเพราะว่าอย่างบ้านนิกเนี่ยเฉพาะบิลในบ้านไม่รวมค่ากับข้าวตกเจ็ดร้อยห้าสิบปอนด์นะจ๊ะพี่น้องเจ็ดร้อยห้าสิบปอนด์ถ้าเราไม่รู้จักอ่าอะไรนะคะว่าประหยัดหรือว่าระวังในการใช้ชีวิตประจำวันหนึ่งปีเนี่ยเราคิดดูว่าเราจะไปเอาเงินที่ไหนมาจ่ายถึงคุณจะมีบ้านอยู่ถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟในกรณีที่รัฐบาลช่วยเหลือเขาก็ต้องดูเหมือนกันนะคะว่าคุณ เป็นจั่งใดมาจั่งใดบ่แม่นว่าอยู่ๆเขาก็สิซอยสิซอยคันคุณมีนั่นมีนี่ เขาก็บ่ให้เขาก็บ่ซอยเด้พี่น้อง ยกเว้นว่าคุณทุกข์อีหลี คุณยากอีหลี คุณบ่มีผู้นั้นผู้นี้ มันก็บ่แม่นว่าได้เงินง่ายๆที่เขาสิมาซอยเด้พี่น้อง นี่ล่ะนี่ก็เลยอยากจะเอาความจริงมาเล่าให้ฟัง เพื่อจะได้เป็นประโยชน์เพื่อทุกคนนะจ๊ะเนาะ แต่ถ้าใครที่ว่าโอ้ยบ่ต้องมาห่วงบ่ต้องมาอีหยังรู้เบิดแล้วอะไรแล้วนี่ก็ขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้นะคะ คลิปนี้ก็นะยะยาวแล้วพี่น้องกะสิขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วคลิปต่อไปโปรดกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้นิกเด้อจะได้ฟังต่อๆไปเพราะนิกจะมาคุยเรื่องการเขียนพินัยกรรม หรือว่าพินัยกรรมเขียนไว้แบบใดจั่งใด มันจั่งสิบ่ได้ยุ่งยาก หลังจากที่เขาไปแล้วเพราะว่านิกก็เพิ่งเห็นเต็มๆครั้งแรกในชีวิตว่าพินัยกรรมเขียนแบบนี้แบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เขามารับชมรับฟังเนาะ สวัสดีค่ะ